สวัสดีครับ ฟุตบอลสก็อตติชพรีเมียร์ชิพประเทศสกอตแลนด์ ฤดูกาล 2025-26 นัดที่ 23 มาเธอเวลชนะคิลมาร์น็อค 4-0 ดันดียูไนเต็ดกับเซนต์มีเรนเลื่อนการแข่งขัน อเบอร์ดีน FC ชนะลิฟวิงสตัน 6-2 ฟาลเคิร์ก FC ชนะฮิเบอร์เนียน 4-1 ฮาร์ทออฟมิดาโลเทียนเสมอกลาสโกว์เซลติก 2-2 เรนเจอร์ส FC ชนะดันดีฟุตบอลคลับ 3-0 ฟุตบอลสก็อตติชพรีเมียร์ชิพประเทศสกอตแลนด์ ฤดูกาล 2025-26 นัดที่ 23 จ่าฝูงเป็นของฮาร์ทออฟมิดาโลเทียนมี 51 คะแนน ที่ 2 เป็นเรนเจอร์ส FC มี 47 คะแนน ที่ 3 เป็นกลาสโกว์เซลติกมี 45 คะแนน ที่ 4 เป็นมาเธอร์เวลมี 40 คะแนน ฮิเบอร์เนียนที่ 5 ฟาลเคิร์ก FC ที่ 6 อเบอร์ดีนที่ 7 ดันดียูไนเต็ดที่ 8 ดาวซัลโวฟุตบอลสก็อตติชพรีเมียร์ชิพนัดที่ 23 ลอเรนซ์ชังคือลัน ฮาร์ทออฟมิดาโลเทียน 11 ประตู ทาวันด้ามัดวันไฮเซ่ มาเธอร์เวล 11 ประตู เบนจามินเนเกรน กลาสโกเซติก 11 ประตู คลาวดิโอ ปรากา ฮาร์ทออฟมิดาโลเทียน 10 ประตู คีรอนโบวี ฮิเบอร์เนียน 8 ประตู เจมี่แม็กกรัด ฮิเบอร์เนียน 7 ประตู ไดเซนมาเอดะ กลาสโกเซติก 7 ประตู อาโพสโอลอสตามาเตโลปูลอส มาเธอร์เวล 6 ประตู ฟุตบอลสก็อตติชพรีเมียร์ชิพ ประเทศสกอตแลนด์ ฤดูกาล 2025-26 นัดที่ 24 คืนวันเสาร์ที่ 31 มกราคม 4 ทุ่มตรง คิลมาร์น็อคพบอเบอร์ดีน FC เซนต์มิเรนพบดันดีฟุตบอลคลับ ลิฟวิงสตันพบมาเธอร์เวล ตี 3 ดันดียูไนเต็ดพบฮาร์ทออฟมิดาโลเทียน คืนวันอาทิตย์ที่ 1 กุมภาพันธ์ 3 ทุ่มตรง ฮิเบอร์เนียนพบเรนเจอร์ส FC 4 ทุ่มตรง กลาสโกเซติกพบฟาลเคิร์ก FC ขอบพระคุณที่รับชม กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ